เดี๋ยวเรามาดูโจทย์แนวตรีโกณตรงนี้นะ นี่ที่ต้องห้ามพลาดเลยนะอ่ะเดี๋ยวเรามาฝึกฝนกันว่าโจทย์ตรีโกณแนวนี้มีวิธีการทำอย่างไรนะ บอกว่า sin สามสิบ บวก cos สามสิบ sec สามสิบ ลบ cosec สามสิบเป็นไงนะ มันหายไงมาดูนะมา อย่างแรกคือ sin สามสิบเท่าไหร่หน่อยเท่าไหร่เท่าไหร่หนึ่งส่วนสองใช่ไหมนี่บวกกับ cos สามสิบคือเท่าไหร่ติ๊กตอกติ๊กตอกก็คือ root สามส่วนสองใช่ไหมต่อไป sec sec สามสิบคือส่วนกลับของใคร cos ใช่ไหมฉะนั้นแล้ว cos อยู่ที่ root สามสองแปลว่า sec อยู่ที่เท่าไหร่สองส่วน root สามนั่นเองตรงนี้ใช่ไหมลบกับ cosec cosec สามสิบคือส่วนกลับของ sin สามสิบใช่ไหมก็คือเท่าไหร่สองส่วนหนึ่งนั่นเองตรงนี้ใช่ไหมก็คือพี่ก็เขียนตรงนี้มาประมาณนี้ ทีนี้เราก็ส่งตัวเนี้ยมาหักล้างกันก่อนใช่ไหมหรือว่ายังไง ก็ระวังดีก็ต้องหักล้างก่อนถูกปะใช่แล้วสองลบครึ่งนึงได้ไร ลบหนึ่งครึ่งใช่ไหมอ่ะพี่จะเขียนอย่างนี้ลบหนึ่งครึ่งเนาะจะได้ดูง่าย บวกกับ root สามสองแล้วก็บวกกับสอง root สามเองตรงนี้นี่นะ ทีนี้ถ้าใครทำได้ก็ลองทำต่อสิว่ามันข้อนี้ตอบอะไรนะ ประมาณนี้เนาะอ่ะทีนี้ดูต่อทีนี้เราก็ทำต่อสิว่าเอ๊ะทำไงก็คือตรงนี้มันส่วนเท่ากันใช่ไหมน้องก็บวกกันเลยตรงนี้นี่เราก็ทำต่อเลยตรงนี้เป็นสามส่วนสองใช่ไหมบวกกับ root สามส่วนสองตรงนี้บวกกับสอง root สามตรงนี้ใช่ไหมต่อไปทีนี้เรายุบก้อนนี้ใช่ไหมยุบก้อนนี้ให้เป็นอันเดียวกันแต่ว่ายังบวกกันไม่ได้ใช่ไหมเราก็ติดตัวแปรหรือติด root ไว้ติด root นะนี่ติด root ไว้นี่แบบนี้ติด root ไว้แบบนี้ทำอะไรไม่ได้นะบวกสอง root สามแบบนี้เนาะทีนี้ทำไมต่อก็เกี่ยวกับการบวก square root ละทีนี้ส่วนมันไม่เท่ากันใช่ไหมเออก็ต้องทำให้เป็นเท่าไหร่สอง root สามมันเองใช่ไหมเราก็ทำเลยตรงนี้ทำเลยปุ๊บปุ๊บปุ๊บอย่างนี้เห็นไหมพี่ก็จะเอา root สามใช่ไหมคูณทั้งหมดตรงฝั่งด้านซ้ายมือตรงนี้ ฝั่งด้านขวามือล่ะก็บวกด้วยอะไรหรือคูณคูณเหมือนกันนะคูณด้วยอะไรสองใช่ไหมอ่ะพี่จะคูณด้วยเลขสองนี้ทั้งสองทั้งสองด้านนี้คือเราเห็นว่าทั้งสองด้านคือเป็นการแปลงเพื่อทำให้ส่วนเท่ากันตรงนี้นะ ประมาณนี้เนาะต่อไปทีนี้เมื่อเราได้ปุ๊บเราจะได้ว่าตรงนี้ภาพรวมคือจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมนี่ก็คือจะเป็นสาม root สามเพราะว่าเราแจกแจงเข้าไปถูกไหม root สาม root สามคือได้สามถูกปะส่วนนี้จะได้อะไรสี่ส่วนสอง root สามนั่นเองทีนี้เราก็ได้ละเราก็สามารถบวกลบได้แล้วถูกต้องไหมแต่ว่ามันยังแบบไม่ลงตัวสักเท่าไหร่เนาะอ่ะเราทีนี้บวกกันเลยปุ๊บปุ๊บปุ๊บ จะได้เจ็ดลบกับ root สามใช่ไหมสาม root สามมันเองแล้วก็สอง root สามแบบนี้นี่นะแต่ว่าในการตอบทั่วไปอ่ะส่วนห้ามติด root ใช่ไหมฉะนั้นต้อง conjugate คือพยายามไม่ให้ติด root ฉะนั้นแล้วคูณด้วยตัวนี้สอง root สามหรือเปล่าไม่ใช่ต้องคูณด้วย root สามแบบนี้นะนี่ คือเราต้องคูณด้วยตัวจำนวนจำนวนเต็มนะตัวเลขจำนวนเต็มไม่ต้องนะเราคูณแค่ root สามพอแล้ว ทีนี้เราก็เอาตัวเนี้ย root สามตัวเนี้ยแจกแจงเข้าไปงั้นตอนแรกคือจะเป็นเจ็ด root สามลบกับ สาม สามคูณกับอะไร root สาม root สามได้อะไรได้สามถูกปะก็เป็นเก้าใช่ไหมลบกับหรือส่วนกับนี่ส่วนกับตรงนี้คือลบเก้าแล้วเนาะส่วนตรงนี้ได้อะไรเนี่ยก็คือเป็น root สาม root สามได้อะไรสาม สาม สอง หกนั่นเองก็เป็นอันเสร็จสิ้นนั่นเองนะสำหรับข้อนี้เนาะก็เป็นแนวตรีโกณที่ซับซ้อนนิดหน่อยแต่ก็ไม่ยากเกินไปเนาะอ่ะเราไปฝึกฝนกันต่อนะประมาณนี้